ล้างมือก่อนทำอาหารนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน ลูกข้าวเหนียวโคราชบ้านสวนพามาทำลาบไก่นะครับ แต่ว่า ไม่ได้สับไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายลงเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกครับผมขอรัดมาแบบ เราปรุงกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันอยู่ในโรงงานครับมัน ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ มาครับทุกคน ผมจะใส่หัวหอมแดงแล้วก็พริกกระเทียมนะครับ ผมก็จะใส่เกลือ ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ รสดีนะครับ น้ำปลาร้า นัวเลยครับแต่ไม่รู้สูตร พี่น้องใช้ใส่ปลาร้าหรือเปล่านะแต่ผม ใส่ครับ เพื่อความนัวครับน้ำปลาครับ ตามด้วยพริกป่น2 ทัพพีครับ ข้าวคั่วครับ1 ทัพพีครับ คนจักหน่อย ก็จะบีบมะนาว มะนาวนี่ตามชอบนะครับใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆหน่อย ผมใส่ลูกนึงเลยครับ แต่ส่วนมากผมทำอาหารผมจะไม่ชิมเลยนะครับทุกคลิปที่ทำออกไป ผมก็ไม่รู้ว่าอร่อยไหมแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันอร่อยครับ ผมก็จะใส่ผักนะครับ ผักของเราก็จะมีครบเลยนะครับ ก็จะมีผักชีจีน สะระแหน่ต้นหอม แล้วก็ใบอีหล่าบ้านเองนะใบแขวเลื่อยอะไรนะผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ บางบ้านก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะครับ แต่ผมจะเรียกใบยี่หร่ามากกว่า ทุกคลิปที่ผมทำออกไปถ้ามีเสียงเล็ดลอดหรือว่าอะไรต้องกราบขออภัยไว้ ผ่านคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าพวกผมอยู่ในโรงงานครับ มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ นู่นแหละรอกลับบ้านเองก่อนเด้อครับ ถึงจะไม่หนวกหูครับ ครับทุกคนเสร็จแล้วครับ นี่ลาบไก่ของเราวันนี้ครับ ครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับขอบคุณนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ